สวัสดีครับ พบกับผมธนนท์ใน Agar.io เกมนี้ ผมจะเล่นสักประมาณสองตานะครับ ว่า จะเอาชีวิตรอดได้ ถึง นานเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่อันนี้มันจะค้างนิดนึงนะครับโอ้โหตัวใหญ่มา โอเคครับ เราจะไปก่อน เฮ้ย โอ้ย เฮือเฮือเฮือเกือบ โอเคนะครับ เฮ้ยโอ้โห เสียว เมื่อกี้นี่เกือบมากเลย เฮ้ยจะ ไม่ โอเค ชีวิตแรกไปแล้ว เปลี่ยนเลยดีกว่า มีอยู่3ชีวิตก็แล้วกันนะครับ โอเค ชีวิตที่2ไป โอ้โห มาถึงชีวิตที่2ทีนี่ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออยู่ในนี้เลยนะ เฮ้อไปแล้วโอ้โห เล็กๆนี้นี่ เฮ้ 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 ฉันคิดว่าฉันเห็นแกนะ ไอตัวเล็กกว่าฉัน โอ้โห ใหญ่กว่าฉันทั้งนั้นเลยว้าว้า เฮือ ไปต่ออันสุดท้าย ชีวิตสุดท้ายโอ้โห นึกว่าจะได้จบคลิปแค่นี้แล้วเชียว เฮ้ย เฮือ เมื่อกี้นี่โดนกินแบบ โดนกินแบบดิจิตัล เฮือ ไม่อยากจะเชื่อว่าต้องจบคลิปแค่นี้ เฮ้ย เอาเป็นว่าจะเล่น10ชีวิตเลยก็แล้วกันนะครับ ชีวิตที่4เฮ้ยจะ อันหนึ่งนะครับ บัก อู้ไม่ใช่บักสิ มันสุดขอบแล้วนี่นา หูยเกือบ จะว่า ผมต้อง ดัดล่าโอ้ย โคขุนเอ้ย ไอ้ดอทเกนี่มันก็เฮ้ยดอทเกดอทดอทเกดอทเก โยฮันอย่ามาอย่ามาโดฮันโดฮัน มีตัวใหญ่หนึ่งตัวอยู่ข้างหลังเราหู อาจจะตัวเล็กตัวเล็กเย้ โอ้ โห .as เฮ้ยได้โปรดเถิดเฮ้ย เอิร์ธ โอเคชีวิตที่5มันเป็นเกมที่ยากจริงๆนะครับ เฮ้ยโฟชันยา เฮ้ย ชีวิตที่5เฮ้ย มาดูกันว่าเรา จะผ่านได้โอ้โหสลามี่เฮ้ยหนีก่อนละโว้ยเฮ้ยลีโอนโอ้ย เกือบโดนกินแล้วไง เฮ้ย ไม่เอานะโว้ย เฮ้ มีชื่อที่มันเป็นคำหยาบ มันบอกว่าไม่ เสือไก่แต่ว่ามันเสือไก่กินผมอ่ะโอ้โห มันบอกว่าไม่เสือไก่นะเนี่ย มันชื่อแบบนั้นได้ไงเนี่ยใครตั้ง โอเคชีวิตที่6ตายเร็วเกินไปแล้ว เฮ้ย น่าเบื่อน่าเบื่อมา IRS เฮ้ยจะ ดีเจโซดา โอ้โห ไม่ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ขอจิไอ แม่งชีวิตที่7ทีนี่มันก็หายวับไปกับตาเลยเริ่มชีวิตที่8ผมเล่นเกมนี้ไม่ถนัดนะครับขอบอกก่อน นี่ผมไม่ได้เล่นในคอมนะครับ ผมเล่นในโทรศัพท์ทั้งนั้นเกมอ่ะ เฮ้ยหุยอ่ะ เพิ่งเห็นแน่ๆว่ามันเป็น เฮ้อเหรอเฮ้อเหรอเฮ้อเหรอโอ้ ไม่ โอ้ยชีวิตที่9
เมื่อกี้นี้มา สร้าง iron golem
ชี
นนมาได้เหล็กมา12
โอเค
โดยไม่ต้องทำอะไร
เริ่มชีวิต สุดท้าย โปรดระมัดระวังคนที่ใหญ่กว่าคุณ 10ชีวิตที่ผ่านมาผมได้ตายตลอดเลย คะแนนก็ยังกากอยู่ โห โหย เฮ้อไม่เอาแล้วโว้ยหนีก่อนโว้ย ไม่อยากเชื่อ
ทำไมมีชุดเกราะนะ
เฮ้ยจะ ไอตัวแทนนี้ ไม่เอาแล้วโว้ย ไอโดเก้มันอยู่ไหนโดเก้มันอยู่ไหน เฮ้ย สงสัยครั้งนี้ออสเตรเลียมันจะกินเราหมดนะครับ เฮ้ย Poker Face เหรอเฮ้ย Poker อินโดนีเซียมันกินเราไปครอบงำหมดทุกคนเลยเหรอเนี่ยอย่าชื่อดีกว่าครับโป๊กเกอร์ อ้าวโอเจ้ได้ไง หนีก่อนเลย Poker Face โอเค นี่คือ5ชีวิตสุดท้ายนะครับ เอ้ย หูตัวใหญ่หนึ่งตัวอยู่ข้างๆเราใหญ่สุดๆเลยด้วย แต่ไม่ยาวนะ เฮ้ยเอ้ยจ้า <laughs> กินได้สำเร็จ Poker Face ใช้ชื่อเดียวกันกับเราเลยนะ แบบระบบดิจิตัลด้วย
อืม
เออ CIA CIA
อีอี
CIA
อี
CIA
อีอี
เฮ้ยไอ้จับ เย้ พัด ชื่อว่าอะไร เฮ้ย
อ๋อ เพื่อนวันนี้ไม่ได้กิน
Poker Face
เพื่อนวันนี้ไม่ได้กิน ไม่มี
ฮัดเงียบไปเลย โอ้ยเนวเนว ZY ซะด้วย เสียวครับเสียวเสียว IRS มาให้ฉันกินเลยเดี๋ยวนี้ อันเนมอันเนมอันเนม ชีวิตที่12 EA ไอ ชีวิตที่13ทำไมผมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยเนี่ยชีวิตที่ 14 15ชีวิตที่15
นี่ไม้ปะ
แหลกครับแหลกโอ้ยไม่ดับดับ เฮ้อ ชีวิตที่15มั้ง อาจจะชีวิตที่16แล้ว เอ้ย อยู่ตรงนี้แหละ มาแล้วครับมาแล้วครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วแล้วผมก็ต้องหนี เสียงเอฟเฟกต์ ไม่ได้ โอเค สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ เอ้ย ก็ พบกันใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวิดีโออะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาผมยังจะเล่นอีก <laughs> อยากจะเล่น โอเค เล่นรอบสุดท้ายก่อนปิดวิดีโอนะครับ โอเค ดูซิว่าเราจะผ่านได้หรือไม่อู้ โชคดีสุด โอ้ยจัมโบ้จัมโบ้ออกไปเลยออกไปจากตัวฉัน ผมหนีจัมโบ้มาได้แล้วโอ้โหเจอตัวแรกเกิดด้วยครับกินก่อนเลยครับ แล้วนาซาก็แยกร่างนะครับ เอาละครับเอาละครับใครจะกินนะ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย